ลุ้นหรอกนะมึงจะสี่สิบแปดปีหาอะไรเดี๋ยวมึงก็ใช้เส้นสายนะถ้าจับได้ประหารแม่งเลยนะ แล้วกระบวนการยุติธรรมต้องให้ความยุติธรรมกับประเทศนี้จริงๆคืออะไรคือไม่ใช่มึงไปติดห้าปีแล้วออกมานะเพราะว่ากูจะต้องยึดทรัพย์มึงคืนกูจะต้องหาอะไรต่างๆนานาถ้ามึงโกงประเทศกูนะกูจะทำให้มึงชิบหายกูจะทำให้มึงล่มจมลงไปต่อให้มึงตายกูจะไปยึดทรัพย์เมียมึงกูจะไปยึดทรัพย์ลูกมึงใครเป็นนามสกุลมึงกูจะไปลากคอมันมาเอาคืนมาให้ประเทศไทย นี่คือความตั้งใจของพี่รังสี พี่น้องครับ ซึ่งคนแบบนี้นะแกไม่พูดเล่นพี่น้องไปดูรูปแกสิตาขวางอย่างนั้นมันนักเลง พี่รังสีนะผมบอกให้ครับเพราะฉะนั้นแกต้องการทำให้ได้ นะครับ แล้วสี่ข้อนโยบายสี่ข้อนี้มันมีความจำเป็นต้องทำนะพี่น้องครับเพราะว่าเราทำไม่ทำไม่ได้เพราะประเทศไทยตกอยู่ในสภาวะวิกฤต ผมต้องขออนุญาตอภิปรายให้พี่น้องพวกเราฟังเอาไว้นะครับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ ถ้าพี่น้อง ไม่เห็นด้วยกับผมในพี่น้องสไลด์ผ่านผมได้เลยครับถ้าพี่น้องคิดว่าประเทศไทยไม่ได้เผชิญวิกฤตอยู่สามอย่างนี้ นะถ้ามันไม่มีวิกฤตสามอย่างนี้ดรพามึงเพ้อเจ้อลูกพี่มึงรังสีแม่งก็เพ้อเจ้อนะพวกมึงเป็นบ้าหรือไงมันประเทศไทยไม่ได้มีวิกฤต นะ พี่น้องก็สไลด์ผ่านผมได้เลยครับแสดงว่าผมเป็นบ้า เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเรามองว่าประเทศไทยได้เผชิญวิกฤตคือหนึ่ง เรากำลังเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจ พี่น้องครับเศรษฐกิจมันตกต่ำทั้งโลกตกต่ำทั้งประเทศไทย นะครับสองคือประเทศไทยกำลังเผชิญวิกฤตความมั่นคง พี่น้องครับ ความมั่นคงไม่ใช่แค่ปัญหาไทยทะเลาะกับกัมพูชาแต่ว่าวิกฤตความมั่นคงของประเทศไทยมันเป็นเรื่องใหญ่ในระดับที่จีนกับอเมริกาเขากำลังจะมาทำสงครามกัน มันถึงขั้นอาจจะเกิดสงครามโลกเมื่อไหร่ก็ได้สงครามโลกครั้งที่สามพี่น้องครับ เห็นไหมครับ เรากำลังมองว่าพี่รังสีกำลังมองว่าไอ้ดรพราหมณ์ผีบ้าผมยาวกำลังมองว่ามันอาจจะเป็นไปได้ที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามมันเอาจะเอาอาวุธนิวเคลียร์ยิงใส่กัน เพราะฉะนั้นมันวิกฤต เพราะฉะนั้นนโยบายของพรรคเศรษฐกิจของเราคือจะต้องเอาประเทศนี้ให้รอดให้ได้ ประเทศไทยจะต้องรอดถ้าพวกมันจะยิงนิวเคลียร์ใส่กันจะทำยังไงไม่ให้ประเทศไทยโดนยิงด้วย นี่ไงครับพี่น้องคิดว่ามันเป็นวิกฤตความมั่นคงไหมหรือว่าพี่น้องคิดว่าโลกสวยไม่เป็นไรหรอกครับนะเราไปเลือกพรรคไหนก็ได้ที่ฝรั่งส่งมานะนะเราไปกาพรรคการเมืองที่อเมริกาส่งมานะครับพวกขี้ข้าท่านทูตตะวันตกทั้งหลายเนี่ยที่มาล้างสมองคนไทยให้บ้าคลั่งประชาธิปไตยอยู่เนี่ยนะมันไม่มีหรอกวิกฤตนะเราไปเอาใจพวกพรรคการเมืองพวกนี้ทั้งหลายที่เป็นสุนัขรับใช้ ยุโรปยุโรปใช้อเมริกาแล้วให้พวกมันมาตั้งฐานทัพให้มันตั้งขีปนาวุธอยู่นี่มันไม่มีอันตรายอะไรนะผมจะบอกให้ครับถ้าจีนยิงไฮเปอร์โซนิกมาเมื่อไหร่ล่ะตายหมู่ นะ เพราะฉะนั้นสำหรับพวกผมเนี่ยสมมติฐานของผมคือพวกผมคิดว่าประเทศไทยกำลังจะได้เผชิญกับวิกฤต เพราะฉะนั้นที่พากันมาทำการเมืองนี่กูไม่ได้มาล้อเล่นพวกกูจะเอาจริงๆพี่น้องครับต้องบอกไว้พวกกูจะไม่ยอมให้ประเทศไทยตายเด็ดขาด ประเทศนี้จะต้องรอดพวกกูตายไปไม่เป็นไรแต่ลูกหลานพวกกูต้องอยู่ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พี่รังสีสู้ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พวกผมเข้ามาร่วมแกเพื่อจะต่อสู้เพื่อปกป้องประเทศไทย พี่น้องลองเปิดใจดูซิพี่น้องคิดว่ามีวิกฤตจริงหรือเปล่าล่ะ พี่น้องคิดว่าอเมริกากับจีนเขากำลังปะทะกันไหมรัสเซียยูเครนเขารบกันแล้วไหมอิสราเอลอิหร่านเขารบกันแล้วไหม พี่น้องคิดว่าประเทศไทยอยู่ในวิกฤตจริงหรือเปล่าหรือว่าพวกเรามันบ้ามันเพ้อเจ้อหรือไง นะครับ วิกฤตต่อมาก็คือที่ประเทศไทยกำลังเผชิญมาก็คือวิกฤต การทุจริตคอร์รัปชัน การทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทยมันถึงขั้นวิกฤตแล้วพี่น้อง นะครับ ตอนนี้การคอร์รัปชันในประเทศไทยมันไม่ได้อยู่แค่ระดับที่ไปกินหักเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นนายกเป็นข้าราชการเป็นผู้ว่าเป็นปลัดกระทรวงต่างๆนานาทำถนนทำสะพานชักเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์ไอ้แบบนั้นมันไม่ใช่แล้วคุณโอ๊ตสวัสดีครับคุณโอ๊ตเฮโร่สวัสดีครับ นะครับพี่น้องครับ ถ้าแบบนั้นนะมันคอร์รัปชันธรรมดาครับแต่ว่าพี่น้องครับทราบไหมครับว่าประเทศไทยกำลังเผชิญวิกฤตคอร์รัปชันในยุคนี้เนี่ยถึงขั้นที่ มีเงินสีเทา ไหลเข้ามาในประเทศไทย หลายฝ่ายก็ตั้งข้อสงสัยว่ามันใช่เงินจากไอ้ฮุนเซนไหมวะ พี่น้องเห็นไหมครับมันเอาเงินเข้ามามันมาให้นักการเมืองของเราเขาจะเอามาซื้อเสียงพวกเราเนี่ย <coughs> พี่น้องเดี๋ยววันที่แปดกุมภาที่จะเลือกตั้งเนี่ย เดือนกุมภานี่เขาจะฮุนเซนมันจะโอนเงินมาให้นักการเมืองของเราข่าวมันก็ปรากฏแล้วพรรคใหญ่พรรคไหนขนาดพรรคที่บอกว่าคนรุ่นใหม่แม่งยังเสือกเกี่ยวกับสีเทาพี่น้องเห็นไหมครับผู้สมัครสสของมันมันยังฟอกเงินสองหมื่นล้าน นั่นไงไอ้ท่านคนรุ่นใหม่ผู้บริสุทธิ์ทั้งหลายหามึงฟอกเงินยาเสพติด ไหนบอกว่ามีมึงแล้วไม่มีเทาว่ามึงละสีดำมันไม่มีเทาจริงดำล้วนๆน่ะ เห็นไหมล่ะ ถ้าเงินสีเทาของฮุนเซนมันเอาเข้ามาแล้วเอามาให้นักการเมืองของเราไอ้พวกบ้านใหญ่ไอ้พวกซุ้มใหญ่ไอ้พวกนักการเมืองสีเทาทั้งหลายเนี่ยมันจะเอามาซื้อเสียงเรา พี่น้องครับถ้ามันซื้อเสียงเรามันชนะเข้าไปมันก็จะได้ประธานสภา สีเทา มันก็จะได้นายกรัฐมนตรีสีเทามันก็จะเป็นรัฐมนตรีสีเทา หลังจากนั้นข้าราชการของเราคนไหนดีๆคนไหนตั้งใจทำงานตำรวจทหารคนไหนสู้กับเขมรย้ายแม่งหนีไปให้หมดกูไล่มึงออกผู้ว่าคนไหนตั้งใจทำงานกูไล่มึงออกนะถ้าผู้ว่าคนไหนยวนหยวนช่วยกัมพูชาอามามากูให้มึงเป็นผู้ว่ากูให้มึงเป็นอธิบดีปลัดกระทรวง นี่ไงครับประเทศไทยเราก็จะล่มสลายประเทศไทยเราก็จะแพ้ไอ้ฮุนเซน ไอ้ฮุนเซนมันกำลังจะหาทางเอาชนะเราด้วยการเอาเงินมาซื้อนักการเมืองของเราแล้วนักการเมืองของเราก็มาซื้อเสียงของเรา นี่ไงพี่น้องคิดว่าวิกฤตไหมประเทศไทยกำลังเผชิญวิกฤตหรือเปล่า พี่น้องลองดูสิตอนนี้ก็มีข่าวมาเห็นไหมไอ้บ้าคนรุ่นใหม่แม่งไอ้หาขายยาสองหมื่นล้าน บรรลัยแน่นอน พี่น้องครับ นี่ไงจะไม่วิกฤตได้ยังไงพี่น้องครับเพราะฉะนั้นนะพี่รังสีนะผมบอกให้ครับแกไม่ได้ล้อเล่นแกตั้งใจจะมาเล่นงานพวกมันจริงๆนะผมถึงบอกแล้วไงว่าถ้าพี่น้องไม่เชื่อว่ามันมีวิกฤตเนี่ยก็ถือว่าผมเพ้อเจ้อพี่น้องไม่ต้องมาเสียเวลาฟังกับคนบ้าผมยาวอย่างผมหรอกครับนะถ้ามันไม่มีวิกฤตอะไรก็ไม่ต้องฟังแต่ถ้าพี่น้องฟังผมพูดมานะถ้าคิดว่ามันเป็นวิกฤตจริงๆนะ เรามาหาทางช่วยกันไหมพี่น้องครับ เรามาร่วมมือร่วมไม้กันไหมพวกเราคนไทยจำเป็นต้องตื่นแล้วนะ ภัยมันคุกคามมาถึงบ้านเราแล้วนะพม่ามันมันล้อมอยู่หน้ากรุงศรีอยุธยาแล้วนะจะงอมืองอเท้าอยู่หรือยังไงหรือพวกเราคนไทยต้องรวมใจขึ้นลุกขึ้นมาสู้นะ พี่น้องครับ เห็นไหมล่ะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากนำเสนอขึ้นมา ซึ่งอย่างที่เห็นนั่นแหละว่าพี่รังสีแกมาเสนอตัวขึ้นมานะแกจะแก้ปัญหาให้ได้แล้วแกไม่ได้หมูแกไม่ได้เพ้อ อันดับแรกดูได้ จากการที่พี่รังสีเป็น เป็นปฏิริษีลำดับที่สิบ พี่น้องครับ พี่น้องไปฟังจากปากแกเองก็ได้ครับอยู่ใน Facebook ของผมนี่ผมโพสต์ไว้ที่แกให้สัมภาษณ์คุณสรยุทธ์สุทัศน์จินดาน่ะนะผมว่าชัดเจนที่สุดเลยว่าทำไมแกถึงไปอยู่ที่สิบ นะแต่ว่าเอาล่ะเผื่อพี่น้องหลายท่านไม่มีเวลา นะผมก็จะขอสรุปให้พี่น้องฟังนะแต่ว่ามันจะไม่สะใจเหมือนพ่อใหญ่รังสีพูดเองหรอกนะแต่ว่าผมก็จะพูดภาษาของผมนี่แหละว่าการที่พี่รังสีไปอยู่ปฏิริษีลำดับที่สิบเพราะอะไรครับ เพราะว่าพี่รังสีบอกแล้วนะครับว่านโยบายสี่ข้อของพี่รังสีที่จะต้องทำให้ได้ที่พวกผมจะต้องพากันสู้เข้าไป นะครับที่ต้องมาแหกปากหาเสียงปราศัยอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเพราะว่าต้องการทำให้สี่ข้อนี้สำเร็จให้จงได้ ข้อที่หนึ่งทำรถไฟความเร็วสูงนะครับผ่ากลางภาคอีสานลงไปเลยจนถึงกรุงเทพเลยสองทำแลนด์ลิงก์เชื่อมอยู่ที่ปากใต้ระนองชุมพรเชื่อมกันให้ได้ อันนี้นะมันเป็นเมกะโปรเจกต์มันเป็นโปรเจกต์ขนาดใหญ่ ความตั้งใจของพี่รังสีก็คือ ทีมงานของท่าน คนที่มีประสบการณ์ด้านการบริหารราชการแผ่นดินการบริหารธุรกิจรวมทั้งการบริหารการก่อสร้างต่างๆนานานะจะต้องมาอยู่ในทีมนี้ นะ อันที่สองนโยบายที่สามกับที่สี่ไม่ว่าจะเป็นการคอร์รัปชันและประหารชีวิตนโยบายในการปฏิรูประบบราชการการปฏิรูปตำรวจอันนี้นะมันเป็นเรื่องของนิติบัญญัติ มันต้องแก้ในสภามันต้องออกมาร่างกฎหมายให้มันผ่านให้ได้ นะเพราะฉะนั้นความตั้งใจของพี่รังสีคือบอกแล้วไงว่าแกไม่ได้พูดเล่นแกต้องการเข้าไปแล้วทำให้ได้จริงๆนะถ้าทำไม่ได้ตายดีกว่าอย่ามาเป็นแกประกาศกับผู้ผมแล้วถ้ามาทำเล่นทำหัวพอให้ได้เป็นผู้แทนเข้าไปในสภาน่ะมึงอย่าดีกว่าไม่ต้องมาเสียเวลาดูบ้านใครบ้านมัน นะถ้าจะมาแล้วจะคือจะต้องบุกเข้าไปให้ได้และจะต้องทำให้ได้ในสี่ปีนี่แหละไม่ต้องรอนานหรอก นะ เพราะฉะนั้นพี่รังสีแกก็แบ่งเอาไว้ครับ ในรายชื่อปฏิริษีนะพี่น้องไปดูเลยครับไอ้เก้าคนแรกนะมันเป็นนักกฎหมายทั้งนั้น มันเป็นนักกฎหมายทั้งนั้นพวกนี้เขาก็จะพากันไปจัดการสองข้อนี้ให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายประหารชีวิตคนโกงไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูประบบยุติธรรมของไทยไอ้เก้าคนนั้นเขาจะไป และพี่รังสีสั่งเอาไว้เซ็นสัญญากันไว้ว่าไอ้เก้าคนนั้นน่ะมันจะไม่มีคนไหนได้เป็นรัฐมนตรีจะไม่มีตำแหน่งบริหารเด็ดขาด นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ถ้าพี่รังสีเห็นแก่ตัวแกมาเป็นปฏิริษีลำดับที่หนึ่งเป็นปฏิริษีลำดับที่สองเอาแต่พวกพ้องเอาแต่พวกเดียวกันกับแกน่ะนะ ผมก็ต้องบอกว่าครับ มันก็คงเป็นไปได้คนไทยอาจจะกาให้ถึงที่ห้าแต่ว่าไอ้พวกเก่งนักกฎหมายทั้งหลายพวกนี้เนี่ยมันก็คงจะไม่ได้เข้าสภา นะ ก็แสดงว่านโยบายที่ตั้งใจจะทำเอาไว้มันก็ทำไม่ได้อยู่ดีนะเพราะนักกฎหมายพวกนี้มันไม่ได้เข้าสภาเพราะฉะนั้นนะพี่รังสีแกบอกเลยนะว่ากูไปดักขวางไว้ที่ลำดับที่สิบเลย นะ เพราะฉะนั้นน่ะเป็นหลักประกันว่านักกฎหมายทั้งเก้าท่านเขาจะต้องได้เข้าไปในสภาและเขาจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้ในสี่ปีนี่แหละที่ต้องลากคอยพวกขี้โกงมาประหารมันให้ได้เนี่ย พี่น้องครับ นี่คือความตั้งใจที่ทำไว้ผมว่าพี่รังสีนี่แหละลูกผู้ชายนะเห็นไหมแกไม่ได้เห็นแก่ตัวนะแทนที่แกจะไปเอาปฏิริษีลำที่หนึ่งยังไงกูก็ชิวๆสบายๆยังไงกูได้เข้าสภาไอ้หาพี่รังสีบอกเข้าไปทำไมวะถ้าเข้าไปแล้วไม่ได้ทำอะไรไม่ต้องไป อยู่บ้านใครบ้านมัน แต่ถ้าเข้าไปต้องทำให้ได้ นี่ครับพี่น้องครับเหตุผลที่แกต้องอยู่ที่สิบเพราะอย่างนี้ นะ แล้วการที่แกอยู่ที่สิบนะแกต้องการมาจัดการ คือการต้องการมาเป็นนักบริหาร พี่น้องคนอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องคนขอนแก่นเขตสองครับหรือโตนผมเนี่ยครับผมก็อยากเข้าไปซอยเล่าผมเป็นสถาปนิกจบปริญญาเอก นะถ้าได้เข้าสภาแล้วผมจะไปช่วยพี่รังสีเนี่ยนะไอ้สองอันนี่แหละโดยเฉพาะยิ่งรถไฟความเร็วสูงนี่กูเลยมันเป็น project manager ผมนี่ละจะเป็นบัญชาการเฮ็ดให้รอดครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นโอกาสอันดีที่เราจะพัฒนาภาคอีสานของเรา นะแล้วก็ต้องเรียนตามตรงนะว่าไม่ได้เพ้อเจ้อนะพี่น้องครับเพราะอะไรครับเพราะแผนการพวกผมเตรียมการเอาไว้ถ้าพวกผมได้เข้าไปในสภาเมื่อไหร่สิ่งที่ผมจะทำทันทีคือจะมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู กับจีน พี่รังสีนะเข้าถึงได้ตัวใหญ่ตัวบิ๊กที่ปักกิ่งเลยแหละนะเขามีการคุยกันเตรียมการเอาไว้แล้วล่ะก่อนหน้านี้เราไม่กล้าขยับอะไรมาก นะ เพราะว่าอเมริกามันก็เคืองมันไม่อยากให้เราไปสนิทกับจีน แต่ว่าตอนนี้พี่น้องก็เห็นแล้วครับในหลวงของเราเสด็จเยือนจีนแล้วดูสิ่งที่จีนเขาต้อนรับในหลวงของเราสิว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหน เพราะฉะนั้นนะบอกได้เลยว่าประเทศไทยจะไม่ตั้งแง่รังเกียจรังงอนอะไรกับจีนอีกแล้วเราจะขยับกับจีนเพราะฉะนั้นถ้าพันพลเอกรังสีได้เข้าสภาไปถ้าพรรคเศรษฐกิจได้เข้าสภาไป ภายในหนึ่งเดือนเซ็น เอ็ม โอ ยู รถไฟความเร็วสูงทันที พี่น้องครับเซ็น เอ็ม โอ ยู สร้างรถไฟความเร็วสูงกับจีนทันที ทีนี้เนี่ยมันจะมีเงินมหาศาลไหลเข้ามาในประเทศไทยทะลักทลาย มีการประเมินกันว่าถ้ามีการโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงให้เสร็จได้ในสี่ปีโดยมีพี่รังสีเป็นนายกรัฐมนตรีนะพี่น้อง ภายในสี่ปีนั้นนะมีการประเมินกันโดยธนาคารโลกนะไม่ได้มาพูดเอาเองนะธนาคารโลกเขาประเมินกันนะว่าถ้าสร้างรถไฟความเร็วสูงทะแยงจากหนองคายไปกรุงเทพผ่านอุดรขอนแก่นโคราช มันจะทำให้ จี ดี พี per capita รายได้ประชาชาติของประเทศไทยเนี่ยนะครับ มันจะขยับขึ้นมาจากปีละ เจ็ดพัน ดอลลาร์ต่อหัวนะ พี่น้องครับรายได้เฉลี่ยของประชาชนของเราเนะเขาตีให้ประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพัน ดอลลาร์เอาสามสิบคูณก็ประมาณ สองแสนหนึ่ง เนาะประมาณนี้ นะพี่น้องครับ ต่อปี แต่ถ้ามีการสร้างรถไฟสายนี้ของพี่รังสีนะพี่น้องครับมันจะทำให้ จี ดี พี per capita ของประเทศไทยขยับไกลขยับขึ้นไปกลายเป็น ยี่ สองหมื่น ดอลลาร์ต่อหัวทันที ทันทีที่มีการเซ็นสัญญา แปลว่ารายได้เฉลี่ยของคนไทยจะกลายเป็นสามเท่าทันที ที่มีการเซ็นสัญญา เห็นไหมล่ะคิดว่าเพ้อเจ้อไหมคิดว่าพูดเล่นไหมคิดว่าคนอย่างพี่รังสีพูดเล่นไหม นะ คิดว่าผู้ชายคนเดียวที่กล้าชี้หน้าด่าฮุนเซนอยู่คนนี้ทั้งที่สองนักการเมืองในสภาพากันกำหำหัวหดกลัวฮุนเซนหมดแต่มีพี่รังสีประกาศอยู่คนเดียวกูฆ่ามึงแน่ฮุนเซน คิดว่าผู้ชายแบบนี้จะมาพูดเล่นเหรอ คิดว่าผู้ชายคนนี้แบบรอแหล่หรือมาเป็นพลเอกได้ขนาดนี้มีผู้บริหารระดับสูงขนาดนี้คิดว่าจะมาปราศัยทำเสียงหล่อไปให้ชาวบ้านกาให้แล้วเข้าไปก็ไม่ได้ทำหาอะไรหรือไง การที่จัดกำลังคนแบบนี้การจัดวางหมากไว้ให้ไอ้เก้าคนแรกไปทำกฎหมายให้ไอ้เก้าคนหลังมาจัดการเรื่องรถไฟให้เก้าคนถัดไปไปทำ แลนด์ลิงก์ไปทำโอเชียนลิงก์น่ะแปลว่าอะไร แปลว่านี่คือวิธีการแบบมืออาชีพ แปลว่าแกกะว่าเข้าไปเมื่อไหร่กูใส่มึงแน่กูเอาแน่กูทำแน่สำเร็จแน่ แต่ที่บอกไงถ้าทำไม่ได้ตายซะอย่ามาเป็นอยู่บ้านใครบ้านมัน นี่ไงครับคือสิ่งที่พี่รังสีประกาศเอาไว้ แล้วพวกผมที่ไปสมัครกับแกก็เพราะพวกผมศรัทธาเพราะผมอยากให้มันสำเร็จให้ได้เพื่อประเทศไทยเว้ย ก็เลยพากันมาเนี่ยผมจะบอกให้ครับพวกผมหาเสียงไม่มีเงิน พรรคไม่มีเงินให้ต่างคนต่างใช้เงินตัวเองเท่านั้นนะพรรคเศรษฐกิจของพี่รังสีเนี่ยไม่มีใครเอาเงินให้นะ ไม่เหมือนพรรคการเมืองทั้งหลายพวกมึงได้มา เป็นแสนเป็นล้านนะพากัน มุบกินอยู่นั่นน่ะเห็นไหมล่ะแต่พวกกูน่ะเงินใครเงินมันช่วยกันหาเสียง พี่น้องครับมันเป็นอย่างนี้ แล้วพี่น้องดูซิว่ามันเป็นไปได้ไหมที่จะสำเร็จขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าพี่ทองศรีทำสำเร็จขึ้นมาได้ ประเทศไทยรอดแน่ พี่น้องครับ ประเทศไทยรอดแน่วิกฤตเศรษฐกิจเราบอบช้ำมานานเกินไปแล้วประเทศไทยมันไม่ฟื้นหรอกพี่น้อง วิกฤตเศรษฐกิจที่เราเจออยู่ตอนนี้นะเพราะเราไม่มีตังค์เราบ่อจี้เราหมดเงิน นักลงทุนต่างๆนานาเขาไม่มาแล้วพี่น้องครับฝรั่งมังค่ามันไม่มาแล้วพวกฝรั่งมังค่ามันก็จนเหมือนกันมันมัวแต่รบกับรัสเซียนะพวกยุโรปแม่งก็จนเหมือนกันอเมริกาแม่งเศรษฐกิจกำลังจะพัง ติดหนี้มหาศาลเพราะฉะนั้นไปหวังนักท่องเที่ยวหวังนักลงทุนอะไรมาประเทศไทยมันไม่มีแล้ว นะเพราะฉะนั้นประเทศไทยอยู่ในสภาพกรอบเงินในร่างกายเงินในระบบของเราเหมือนกับเลือดในร่างกายของเราเนี่ยมันมันร่อยหรอมันแห้งเราไม่มีเลือดในร่างกาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำให้ได้คือเอาเงินลงทุนจากจีนซึ่งมีเงินมหาศาลจีนเขารวย เอาเงินเข้ามาเติมให้เราเติมในระบบของเราซึ่งเรามั่นใจครับถ้าพี่รังสีผ่านเข้าไปได้ถ้าพวกเราคนไทยช่วยกันส่งแกเข้าไปช่วยพรรคเศรษฐกิจให้ส่งเข้าไปได้หลายๆคนหน่อยนะผมมั่นใจครับแค่ได้เซ็นสัญญา เอ็ม โอ ยู กับจีนเดือนแรกนะ พี่น้องครับเลือดจะเข้าสู่ระบบเราฟึบ